ครับก็สวัสดีเพื่อนชาวยูทูบทุกท่านนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ หนุ่มอีสาน นะครับ วันนี้พามาเบิ่งเฟืองก้อนนะครับ ผม จำหน่ายเฟืองอัดก้อนนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นเกษตรกรชาวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ที่ต้องการ เฟืองอัดก้อนนะครับ ผมมีวางจำหน่ายนะครับมีทั้งนาปีแล้วก็นาปัง นะครับถามว่าราคาของผมแบบนี้นะครับกองบางที่คือ ก้อนละ18 บาทพิกัดของผมก็คือ อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สนใจก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับเฟืองอัดก้อนขนาด ก้อน43 เซนนะครับผมปรับความยาวอยู่ที่ 43ถึง45นะครับความกว้างของก้อนนะครับนี่ครับแน่นนะครับ รับประกันเรื่องความแน่นนะครับนี่ครับ ทิมได้เลยนะครับ นี่นะครับทิมได้เลยนะครับ สามารถทิมได้เลยนี่ครับ แน่นบ่แน่นนะครับ นะครับผมความกว้างนี่อยู่ที่ 45 43ถึง45 เซนความยาว 110ถึง120นะครับความยาวของก้อนจับว่าต่ำกว่า110นะครับถ้าต่ำกว่านี้ก็คือบ่ได้มาตรฐานของผมเขาโกดัง นะครับ มีบริการตลอดทั้งปีนะครับมีฟางเก็บโกดังนะครับ แล้วก็อัดขายข้าง ทางนะครับขึ้นอยู่ ตาม พื้นที่ที่ผมซื้อฟางได้ ถ้าจะขายถึงขายแพงก็ คอมเมนต์กันสอบถามกันเข้ามาได้หรือโทรมาสอบถามเบอร์ตรงนี้นะครับ ที่ผมขึ้นไว้อยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับคือเบอร์ของผมโดยตรง นะครับ นี่คือฟางอัดก้อนนะครับ ของผมนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับถือใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องติดตามผมน้ำ นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจสร้างคลิปใหม่ให้พี่น้องได้รับชม นะครับคลิปนี้ไม่ได้มีอย่างไรนะครับมาพามาขายฟางอัดก้อนนะครับมาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับนี่ครับขนาดก้อนของฟางนะครับสามารถทิมลงได้เลยนะครับ ฟางนะครับ สำหรับหน้าปังนะครับหรือนาปีสนใจค่ะ อย่าลืมกันนะครับมีหลากหลายนะครับอยากได้เป็นพันหรืออยากได้เป็นร้อยนะครับไป50 60นะครับ หรือเท่าไหร่นะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ได้ บอกว่าที่ต้องเอาหน่อยเอาหลายนะครับมาเบิ่งกัน นะครับมีบริการเบิดปีเบิดศาสตร์นะครับ เบื้องอันผมก่อนของผมนะครับคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ